มึงเป็นบ้าอะไรเนี่ย
ทำไม
เฮ้ย
มึงจะสู้กูเหรอ
เอ้ากูไม่กลัวมึงอะ
กูก็ไม่กลัวมึงเหมือนกันนั่นแหละ
แล้ววันนี้มึงไปกินอะไรมาวะฮะ มึงมาหาเรื่องกูเนี่ย
<laughs> ไอ้เท่าทำไมฮะมึงแปลกใจเหรอ
แปลกใจสิวะอีน่า
อ๋องั้นมึงก็แปลกใจให้เต็มที่เลยเพราะว่าวันนี้กูเนี่ยอีบุญนาคเนี่ยจะไม่ยอมมึงอีกแล้ว
กูนี่ขึ้นเลยนะกูนี่ขึ้นเลยโอ้โห
กูก็ขึ้นเหมือนกันนั่นแหละมาสิ
มึงเนี่ยมันเป็นอะไรฮะไปกินรังต่อรังแตนที่ไหนมาวันนี้มาเอาเรื่องกูเฮ้ย
ทำไม โอ้มึงผลักกูเหรอ
เดี๋ยวกูเตะซะมั่งเอาไหม
แหม แต่สมังแต่ทำไมกูก็ผลัก
เฮ้ย
ได้เหมือนกันนั่นแหละ
มึงผลักหน้าอกกูเหรอ
เออ
กูผลักมึงมั่ง โอ้โห
แหม ทำเข้า
เฮ้ยเตะแล้วกัน ขำอะไร
ลูกเล่นเยอะนะมึงอะ
อ้าวกูมันแน่อยู่แล้ว
ไอ้เท่า
ทำไม
ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยกูนี่ลองมือลองตีนมึงมาตลองมือลองตีนมึงมาตลอด
ก็ดีแล้วไง
แต่วันนี้กูบอกเลย มึงเนี่ยไม่ต้องไปหาเรื่องใครเขาแล้วถ้ามึงอยากจะมีเรื่องอยากจะลงไม้ลงมือมานี่มากับกูตัวต่อตัวนี่มึงเข้ามาเลย
โอ้โหย มึงใช้มือฝรั่งเรียกกูเลยเหรอ
<laughs> ทำไม
มึงแน่แค่ไหนวะฮะ
ฮะทำไม
อยากจะรู้
ทำไมกูจะไม่แน่
มึงอวดดีมากเหรอ
นี่ มึงระวังไว้นะกล่องดวงใจของมึงมึงระวังไว้ด้วย
ทำไม
อย่าให้กูจับได้นะ
ทำไม
กูจะบีบแม่งเลย มึง
กูชักจะมันเขี้ยวแล้วนะ
เข้ามา
แหม
มึงเข้ามาเลย
มึงใช้สตีนฝักเรียกกูเลยเหรอ
เออทำไม
มึงจำไว้เลยนะ ถ้ากูไม่แน่จริงกูไม่ได้เอามึงมาเป็นเมียได้หรอกเว้ย
กูเจ็บใจคำนี้แหละกูเจ็บใจคำนี้เลย
ปั๊บปั๊บปั๊บ ถ้ามึงได้ยินไม่ชัดนะถ้ากูไม่แน่จริงอะกูไม่ได้มึงมาเป็นเมียหรอกอีนาค
ทำไม กูเถียงมันไม่ได้ กูเถียงมันไม่ได้เลยคำเนี้ยกูเถียงไม่ได้เลยแต่กูสู้ตายวันนี้มันเข้ามาเลย
เฮ้ย กูให้มึงคิดดีๆนะ
ทำไม
วันนี้นะมึงอยากลอง ของดีใช่ไหม
เออ
อวดดีใช่ไหม
เออ
ได้ เฮ้ย
เอาละครับนี่
เฮ้ย โอ๊ย
วันนี้ต้องมีหมัดมีมวยครับ
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยอีนักอีบ้าโอ๊ยอีนักโถ่
บุญนาคจะไม่ยอม
ทำไมเอาทำไม
ไอ้ตีไงตี
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
ตี ตี
มึงเข้ามาเลยมา
โอ้โห เอาละครับใครจะล้มครับใครจะลงใครจะขึ้น เมื่อได้จังหวะกดหัวนี่ครับ เตะไปหนึ่งทีสุดท้ายเอ้ย
ทำไม มึงสลบเลยเหรอสลบก็ดีกูจะได้เยี่ยมถนัดหน่อย
โอ๊ ย อีนัก
ทำไม
มึงอย่าเล่นแบบนี้สิ
ทำไม
กูเจ็บ
อ๋อ มึงเจ็บเหรอ
เออ
อ๋อถ้ามึงเจ็บนะกูก็จะขยี้
อีนัก
ทำไม
มึงจะเล่นเสียงทำไมเนี่ย
ทำไม
กูเจ็บ
เจ็บเหรอแค่นี้เนี่ยกูอยากให้มึงเนี่ยสะท้า
อ
นเลีย
นัก
ทำไม
น้องนุ่นครับวันนี้ขอเหยียบแบบจังหวะโบรักสีดำสักหน่อยได้ไหมครับ
เออได้มึงนอนลงเลย
มิวสิก
โอ้ยไอ้ชิบหาย มึงสนุกกันพอหรือยังเนี่ย ชิบหายมีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่นนะพวกมึงเนี่ย ฮะกูเจ็บ
ทำไม อ้าว ก็กูทำให้มึงเจ็บได้ไงทำไมมึงสู้กูสิมึงสู้กูสิ
ตบ เดี๋ยวกูกัดแม่งเลย
แม่ง สู้ไม่ได้กัดเป็นหมาเลยมึงอะ ทำไม มองหน้ากูทำไมมึงมองหน้ากูทำไม
กูแค้นมึงกูแค้นมึงไง
มึงอยากตายไหมมึงอยากตายไหม ฮะมึงอยากตายไหม
อีนัก
ฮะ
โอ้โห
เอาไหม
กูหายใจไม่ออก
ฮะมึงกับกูมึงยอมกูยัง
กูหายใจไม่ออก
มึงยอมกูหรือยัง
กูเหม็นจักรแล้มึงเนี่ย อาบน้ำบ้างนะอีนาคนะ
กูอยู่ในป่า เดี๋ยวกูดมก่อน ไหนมึงลองดมสิ
ไม่มีกลิ่นเหม็นเลย
อ๋อไม่มีกลิ่นเหม็นเลย
กลิ่นเปรี้ยวล้วนๆล้อเล่น เปรี้ยวแบบอมหวาน เป็นกลิ่นเปรี้ยวแบบอมหวาน
มึงพูดดีๆนะ
เออ
เดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจออาทิตย์หนึ่งไม่คุยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมึงเจอ
แล้วบุญนาคจึงได้ดมจักรแล้ไอ้เท่าบ้าง
อย่าเลย
ทำไม มึงทำไม
มึงอยากตายไงหาย
เอามึงพูดเดี๋ยวเขาเชื่อกันหมดแล้วเนี่ย ไม่มีไม่มี
ไม่มีกลิ่นเหม็น
ไม่มีโลออน
มึงเล่นกูงี้เหรอ
ไม่มีไม่มีไม่เหม็นหรอกนะ
มึงไม่ต้องหรอกเดี๋ยวกูโดของกูเอง
แล้วมึงเป็นลิเกภาษาอะไรมาจกจักรแล้ดมหน้าเวทีเนี่ยฮะ
อ้าว
มึงคิดว่าเจ้าภาพหามาเนี่ยอยากเห็นมึงดมจักรแล้เหรอ
มันอยู่ที่ความมั่นใจเดี๋ยวลิเกเลิกกูต้องถ่ายรูปแฟนคลับนะเว้ย กูต้องเช็คก่อนดิวะนี่
รอด
อีมึงหน้ามึงเจอมึงนะ
บุญนาคไม่เชื่อจึงขอดมอีกทีหนึ่ง
อีบ้า มึงอะออกมาดมนี่มา